แกงอ่อมหมูครับผมมาน้ำให้เดือดก่อนนะครับให้น้ำเดือดก่อนค่อยเอาหมูลงนะครับสูตรนี้นะครับ
ได้ค่ะโอ้ยอันนี้หมดถุงแล้วนะ
ตอนนี้ยังนิดนึงครับเอาเลยวะ
มาหมดแล้ว
ให้เดือดหนักๆเลยซี่โครงหมูนะครับผมลงไปคั่วให้สุกก่อนสูตรสำเร็จของอีสานของเราคือปลาร้าครับผมหอมแสบหอมหอมพระอีตู
เดี๋ยวหมู
บัตรสีซุปเรื่องก่อนเสียพระอีตู
อบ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 
โอ้ยตามแล้วกบมันร้องอบๆนะครับผมเมื่อคืนก็ร้องทั้งคืนเป็นอาจารย์แทบอะไรรองอร่อยรอให้สุกก่อนค่อยปรุงรสนะครับ
จ่างไว้เลยเนาะ
จามทุกคนครับใครไม่จามเป็นปอบฝาหม้อไปใช่ไหมเราจะคนก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขาเบื่อมันติดก้นหม้อครับ
เขาแช่เขาแช่
ภาษากลางเรียกข้าวแช่อีสานเรียกข้าวเบื่อนะพี่น้อง
วันนี้จะใส่บปินหัวแก๊สไฟคอยเตะวุบใส่เกือบถึงหน้าคอยปีนบปินหัวหนึ่งหนะ
อืมเอาปีมาลงเลย
สุดบ่
เออสุกแล้วนะใส่เกลือยังฮะ
ใส่แล้วตอนตำ
เออใส่แล้วกันกับพริกกันแหละรายการ
ใส่ก่อนนะ
ใช้เวลาทำประมาณสิบนาทีนะครับเพื่อนๆ
ต้องได้ใส่น้ำอีกอัน
เฮ้ยน้ำพักออกไปหลายแล้วเชื่อคน ผักมันอมน้ำไว้ อ่า ต่อไปเอาผงนัวมาใส่ น้ำปลามาใส่ ขายให้หมูเบิ่งคนอ้างเอาแขนมาบังคือเขา
อ่าเจ้าเอามาก็ค่อนตัว
เอารสดีด้วย
พอแล้ว
ปรุงรสด้วยรสดีด้วยจะได้อร่อย หอมมันอร่อย
แดงก็บ่แห้งว่ะ เกลือก็ใส่เกือบช้อนบ่ได้ต่อตามมาคือ คือรู้จักหลายใส่ทั้งนั้นละ อืม พอละ
รอผักสุกก่อนนะครับ
พ่อนี่น้ำสันนี่ พ่อนี้
เติมอีกก็ได้เติมอีก
เมื่อใดได้ อืมน้ำนี่ พอ ซิม
เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะครับ
โอเค
ทั้งน้ำทั้งตอนเลยนะครับผม นี่ครับ มันสีแสบสนใจพี่น้อง อืม ขาดพระอีตู อืมพระอีตูไปสีหอมเลย ให้ผักคุณตู่หอมก่อน มันจะคนละกลิ่นเลยทีนี้ อืมหอม แซ่บเลยพี่น้องไหม
ปิดเลยปิดเลย
เดี๋ยวหมูยังไม่เปื่อยเท่าไหร่ครับ ตุนหมูให้เปื่อยนิดนึง เมื่อกี้เคี้ยวยังยากอยู่
เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วลูกย่างมายัง
ยัง
มาก่อนบอก
ยัง
เพิ่งกินเล่นได้เลยครับ
เข้า
นี่เลยครับอร่อยสุดๆแล้วครับแกงอ่อมหมู สูตรดั้งเดิมนะครับทางอีสานบ้านป่าของเฮาเลยพี่น้องเด้อ ใส่ปลาร้าเราแซ่บเลยครับพี่น้อง สั่งขายได้เลยถ้าอยู่กรุงเทพสั่งขายได้เลย โอเคเรียบร้อย ลองตักดูครับว่าจะน่ากินขนาดไหนครับเพื่อนๆ โอ้ผักอีตูนา ผักคุณตู่ เรียกให้สุภาพก็คือผักคุณตู่นะ ภาษากลางก็คือใบแมงลักนะครับผม แกงใส่หัวปลี สุดยอดเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆน่ากินบ่ครับ เพื่อนๆขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม